อีแม่
ยากนำอันนี้เด้อ บัดนี้เด้อ บ่มีกะต่าก็จะเป็นหน่วยใหญ่ โจมสิเล่นบ่เอื้อย
โจมเลย งัดขึ้นมาเลย พุ้นมาเบิ่ง
สองกอได้เอื้อย
เออ
มันเป็นสองกอพุ้นเด้ ป๊าด พี่น้องเอ้ย
เบิ่งแล้วงามบ่น่ะ เบิ่ง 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 เบิ่ง
อุ้ย เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ป๊าด เบิ่ง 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 อายะ
หั่น เฮ็ดหยังหั่น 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 เห็นอยู่เด้อว่าเฮ็ดหยัง พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งดูนี่ มาเบิ่งดู พุ้นน่ะ เดี๋ยวเอื้อยสิขึ้นไปทางหน้าเด้อ
ขึ้นไปนะเอื้อย
เพราะว่าเดี๋ยวอัน เจ้า มัน เพราะว่าทางนั้นมันเป็นจะขึ้นไปบ่ได้ มันสิไปเหยียบกอเห็ดเฮา เพราะว่ามันสิลักเกิดอยู่ เออ
ก้อนนั้นน่ะเอาไว้ก่อนเนาะ
เอาไว้ก่อน ก่อนเอาไว้ก่อน
ก้อนนั้นก็เอาไว้
เอาไว้ นี่ โอ้ย อันนั้นโตเต็มที่แล้วนะ
แบ่งกันเก็บพ่อแม่พี่น้อง
ป๊าด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาใบไม้ออกหลีกออกจากข้างคนนั้นนี่ นี่ นี่ ตัวใหญ่ๆ นี่
เอ้ย พ่อแม่พี่น้อง
จะแม่นลาวคักแท้ พุ้นน่ะ
ได้ลูบได้คลำลาวแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เราสนใจแล้ว มื้อนี้เราสนใจแล้ว <laughs> สนใจแล้วแล้ว โอ้ย เลิศอีหลี
พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ขอบคุณเอื้อยสวยนะคะ
พุ้นน่ะ
ปีที่แล้วนี่บ่ได้เก็บนำลาว เพราะว่าบ่ได้มา มันว่างบ่ตรงกัน
โอ้ย ปีนี้ได้มาแล้วพุ้น
ข่อยแนมตาข่อยก็แนมไปหม่องอื่น
พุ้นน่ะ
ข่อยย้าน
กอเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ
ป๊าด อลังการงานสร้าง อุ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย
พุ้นน่ะ
โอ้ย งามคัก
เนี่ยโตเต็มที่แล้วเนี่ย คันมาเก็บมื้อนี้ มื้ออื่นเน่าบ่ได้กินเลย
ปีที่แล้วเจ้าเก็บใหญ่กว่านี้เด้
ใหญ่ เพราะว่ามันก็กอใหญ่กว่านี้เนาะ ปีที่แล้วเนาะ
เจ้าแบบว่าอุ้มเอาเลยนะ
หวาย หอบกอเดียวนะบาน เปิงเวิงให้ก็กระด้งใส่เขาพุ้นแล้ว <laughs> เลิศนะ เลิศคัก ปะแล้วโอ้ละนอ แม่นาง แม่น้ำเห็ดเอ้ย เบิ่งเด้อ บัดนี้เราสิโจมเห็ด เราสิโจมมัน
โจมกอหน่อยก่อนได้บ่
อ่ะ ได้
โจมอัน
เจ้าสิโจมกอใดก็ได้ เรื่องของเจ้า มื้อนี้เป็นสิทธิ์ของเจ้า
ให้นางเอาจังสีออกก่อนเด้อ
ได้
โอ้ สิโทษพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาซอยข่อยโจม เอา ยื่นมือเข้ามาเด้อ
อ่ะ ไป มา เอามาซอยกันเพิ่นโจมพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
โอ้ แล้วขึ้นจังซี่เนาะ
เออ แล้วขึ้นจังซี่ล่ะ
บ่ต้องตัดเลยตัวนี้
บ่ ข่อยบอกแล้วว่าเจ้าสิเอามีดมาเฮ็ดหยัง
เอาใบไม้ออกก่อนนะ
เอาไป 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 พุ้นน่ะ
เพราะว่าเอาใบไม้ให้เราอยู่หม่องเก่านี่ เออ เพิ่นเกิดจังซี่เนาะ ใหญ่มาได้จังใด เงือดค่ะ
<laughs>
บ่ได้อยู่ในดินเด้
บ่
เนี่ย เสียจะให้เบิ่งฮากเด้อ โอ้ย เอื้อยเอ้ย ปีนี้นางได้มีวาสนาได้เก็บเห็ดร่มแล้วจ้า
นี่น่ะเบิ่งนั่นน่ะ
นี่
มันก็คือสาหร่าย คือเพิ่นเอิ้นอีหลีหั่นล่ะ
แม่น สิเอิ้นเห็ดร่มหรือเห็ดสาหร่ายก็ได้เด้อจ้ะ
เออ แล้วแต่คน
แล้วแต่คนผู้ใดสิเอิ้นคือกันได้เบิดนี่
แม่น
เพียงแต่ว่าสุดยอด
<laughs> นี่น่ะสวยเต็มที่แล้วนั่นน่ะ
สวยเนาะเอื้อยเนาะ
นั่นล่ะ
ดูสิคะ
นั่นน่ะ
อุ้ย
อยู่ใต้ขอนไม้ได้ เพิ่นเป็นเบี้ยวๆนั่น เพิ่นนั่นเกิดอันวง
อันเดี๋ยวเอาต้นนี้ไว้
เอาต้นนั้นไว้
เพราะว่า เออ เดี๋ยวเอาต้นใหญ่เขาก่อนเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น ไป งัดออกมา
ข่อยโจม โอ้ย เดี๋ยวก็เหยียบแล้วดอก เดี๋ยวเด้อ อีแม่ ยากนำอันนี้เด้อ บัดนี้เด้อ บ่มีกะต่าก็จะเป็นหน่วยใหญ่ โจมสิเล่นบ่เอื้อย
โจมเลย งัดขึ้นมาเลย ผุ้นมาเบิ่ง
สองกอได้เอื้อย
เออ
มันเป็นสองกอผุ้นได้ ป๊าด พี่น้องเอ้ย
เบิ่งแล้วงามบ่น่ะ เบิ่ง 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 เบิ่ง
อุ้ย เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ป๊าด เบิ่ง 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 อายะ ป๊าด จิโท
พุ้นน่ะ เบิ่งความสวยงามของเพิ่นพุ้นน่ะ
เนี่ยแหละที่จ่งไว้พ่อแม่พี่น้อง นี่แหละเหตุผลที่สองสวยจ่งไว้ เพราะว่าหยัง สิได้เก็บงามๆ สิเนาะเอื้อยเนาะ นี่คือกำลังกินเลย
แม่น โอ้ย โอ้ย หลวง เหี่ย อัน
เอาใส่
เวลานั้นตัดขาเพิ่นแล้ว อย่าไปล้างนะ
บ่ได้บ่
บ่ได้ ตัดขาแล้วก็เอาลงหม้อ ต้มน้ำร้อนลงหม้อเลย
ต้องลวกก่อนบ่
ลวกก่อนแล้วเธอจังมาล้าง บ่ซั่นเธอเละตุ้มเป๊ะเป็นห้ำเด้อ จะบอกให้นะ ตัดขาออกแล้วก็ตัดนั่น ตัดหม่องดินออกแล้วก็เอาลงจังซั่นเลย แล้วเธอจังมาฉีกออก เธอสิเอา
บ่
แบบใด เออ เธอไปแยกเอาซั่นเละตุ้มเป๊ะหมด เคยเฮ็ดมาแล้ว <laughs> เคยเฮ็ดมาแล้ว เคยเฮ็ดมาแล้ว
มันใส่ เดี๋ยวต้องแบ่งเป็นสองกะต่าได้เอื้อย มันเต็ม ป๊าด เอื้อยเอ้ย
เรางามแท้
พ่อแม่พี่น้อง ข่อย โอ้ย ข่อยมีความสุขแฮง วันเนี้ยมีความสุขที่สุดเลย
มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ
ขวัญเอ้ย ได้ถืก คือถืกลอตเตอรี่นี่ล่ะ พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งแยกละ เดี๋ยวเด้อเอื้อย ขอจับคักๆ
มา
ข้ามไปข้ามมาแตกหัก
<laughs>
บ่แตกดอก คุณน่ะ เอ้ย
เอาใส่หน้าดู เออ บุญเลิศ เลิศอีหลี เลิศอีหลี
เดี๋ยวไปเอากะต่ามาใส่ก่อน เพราะว่ากะต่านี่มันปากแคบจอย
เออ แล้วเขาก็จะโจมมาไปก็ได้ เอานั่น เอากะต่าอยู่ข้างล่าง แต่ลืมเข้า
เดี๋ยวเอากะต่า เอาใส่ตัวนี้ก่อนนี่จังซี่
เออ วางกันตรงสละ เออ
โอ้ สุดยอดอีหลีเลย
เออ แล้วก็เอาช่อนั้นมาวาง เออ จังซั่นล่ะ
เพิ่มนี่ แล้วก็ช่อนี่มาวางใส่นี่ เห็นบ่
เออ
หรือว่าสิเอา
แต่หันนั้น ตะแคงหันนั่น ศอกมาตะแคงมาทางพี้
นี่บ่ จังซี่บ่
เอาแหว่งๆ กันไว้ตรงกลาง
เนี่ย จังซี่
เออ จังใดก็ เออ นั่นละ นั่นละ กลับไปก็ไปตัดขาแล้วก็ต้มน้ำร้อนแล้วก็ลงหม้อเลย อย่าไปงัดไปแงะมันเด็ดขาด
เอาไว้นี่เนาะ
เอาไว้นี่ ไว้เป็นเชื้อกลบดินเข้าไป
เวลามาอีกสองสามมื้อ เวลาใหญ่เพ้อเวอร์ขึ้นมาอีก เฮ็ดจังไดล่ะ
ใหญ่เพ้อเวอร์
โอ้ย ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋า
เอ้ย
อุ้ย สุดยอด ล้นกะต่า อย่าดูถูกนะ เห็ดสองกอนี่ล้นกะต่าจ้ะเบิ่ง
สุดยอดอีหลี เอ้ย เลิศค่ะ เลิศ
ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ที่มีให้สองเอื้อยน้องเด้อ MADAM HED MUSHROOM แล้วก็ Enjoy Lifestyle Denmark เด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ฟินแล้ว ซ้ำนี่เมือบ้านก่อนค่ะ ไปแล้ว
ฟ้าวธุระ ฟ้าวธุระ ลูกสิไปธุระ
บ๊ายบายค่ะ แล้วนะจุ๊ๆ สวัสดีจ้า โอ้ย สุดยอดอีหลี รีบกลับบ้านมาส่งลูกพ่อแม่พี่น้อง มาถึงบ้านแล้วนี่ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าเบิ่ง งามคักงามแน่เด้อ มาชมกันต่อ ฟ้าว ยังชมบ่ทันได้คักปานใด นี่แบ่งกันแล้วสองเอื้อยน้อง แบ่งให้พี่จอยไปแล้วจ้ะ พี่จอยลาวเอาไปงาหนึ่ง ลาวจะไปให้อัน เอาไปให้อันน้องหญิง แล้วก็นี่ อุ้ย อันต่อยบ่ค่อยได้เด้อพี่น้องจ๋า เพิ่นชื่อหยังฮู้บ่พี่น้อง ชื่อของภาษาอยู่นี่ ชื่อว่า Stilkporesvamp ว่าซั่น เดี๋ยวสิเขียนชื่อไว้นำเด้อ เดี๋ยวสิเขียนชื่อไว้ให้ มีชื่อแล้วก็กินได้ด้วยนะคะ เป็นเห็ดที่กินได้ เขาบอกว่า spiselig spiselig นี่แปลว่าเห็ดกินได้นะคะ แต่ไม่ได้เขียนว่าเป็นเห็ดสงอกสงวนอีหยังเด้อพี่น้อง เพียงแต่ว่ามันเป็นเห็ดที่หายาก เนี่ย เขาบ่ได้เขียนว่าเป็นเห็ดสงอกสงวนอีหยังเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าเดี๋ยวสิไปอ่านเบิ่งอีกอยู่ให้แน่ใจเด้อพี่น้อง แต่ว่า โอ้ย งาม โอ้ย หอมคักพี่น้องเอ้ย หอม บ่อยากจับลาวคักหลายปานใดเด้อพี่น้องเด้อ นี่หมู่เจ้าเบิ่ง อุ้ย มันอยู่ในกะต่านี่ มันก็จับยากเติบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ได้ลูบได้คลำเห็ดงาม ข่อยละ ข่อยมีความสุขแฮงพี่น้อง มันเป็นอะไรที่แบบ เบิ่งติล่ะ เบิ่งเนื้อหาของเห็ดติล่ะ ละเอียดยิบพี่น้อง หมู่เจ้าว่าลาวขึ้นได้จั่งใดเบิ่ง ต่อกัน ต่อ ต่อ ต่อยอดขึ้นไปนี่ ฮ้ายกว่าง่าผักเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งติล่ะ เอ้ย สุดยอดอีหลี สุดยอดจ้ะ สุดยอด งามงาม เพราะว่าอยู่ป่าฟ้าว ชมบ่ทันได้คักอยู่ บ่ทันได้สะใจ เดี๋ยวมันกำลังมีน้อยๆขึ้นอีก เดี๋ยวสิเป็นคิวของเอื้อยสวยเก็บ แต่ว่าน้องสวยก็สิขอติดสอยห้อยตามไปด้วย แบ่งกันพี่น้อง แบ่งกันเก็บเนาะจ้ะเนาะ แล้วนี่มีพ่อแม่พี่น้องว่าทักมาว่า เห็นคลิป MADAM HED ไปเก็บผักบ้านเจ๊จอย ไปเก็บบ้านเอื้อยสวย ว่า MADAM HED คือบ่ปลูกผักกิน คือมาดามคนอื่นปลูกเหมือนกันนะจ๊ะ นี่ เก็บกินจนสิเบิดแล้วพี่น้อง นี่ บักพริกก็ละกำลังงาม กำลังแยก เห็นบ่นี่ บักพริก อันนี้พริกหอมของคนเวียดนามเด้อ เผ็ดแซ่บ อันนี้ก็กะเพรา อันนั้นก็ผักกาดเด้อ นั่นนะ พุ้นปลูกต้นบักเขือเทิงบักเขือเทศพุ้นน่ะ สองกระถางกับผักชี ผักชีป้อม ผักชีนี่แหละ แล้วก็ผักชีลาวเด้อจ้ะเด้อ มาดามปลูกไว้ ปลูกเทิงดอกไม้ ปลูกเทิง นี่ต้นหอมตัดกินคั้นส้มไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่เห็นบ่ ตัดกินคั้นส้มไปแล้วนะคะ นี่ นี่ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง นี่เจ้าเบิ่ง นี่ เอาหม้อมาแล้ว เตรียมสิลงหม้อ มาอัปเดตให้เบิ่ง มาถ่ายให้เบิ่งสวนผัก แล้วก็มาอวดมาโชว์เห็ดงามๆของเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปแล้วจ้ะ <laughs> ไปอีหลีแล้ว อุ้ยพี่น้องเอ้ย อยากยกง่าใหญ่นี่ให้เบิ่งแฮง แต่ว่า อุ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ ย้านมันหัก สิค่อยๆพยุงออกจากกะต่าอยู่เด้อ Stilkporesvamp เด้อจ้ะเด้อ Stilkporesvamp ชื่อของภาษาอยู่นี่ ภาษาอังกฤษเดี๋ยวต้องไป Google แล้วก็ไปเสิร์ชเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ แต่ว่าเอิ้นเห็ดสาหร่ายก็ได้ เห็ดร่มก็ได้เด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือคันจ้อง เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือสาหร่าย นั่นล่ะ เอา เอิ้นหยังก็ได้ แต่เป็นเห็ดที่กินได้แน่นอน เขาบอกว่า spiselig นี่แปลว่าเห็ดที่กินได้นะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้อง กินได้บ่ได้ แพทกับพี่จอยก็กินไปแล้วจ้ะ ปีที่แล้ว ว่าปีที่แล้วพี่จอยลาวไปพ้อมา ปีนี้ก็ไปอีก ก็ได้มาเก็บนำกันจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปแล้วจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้สองเอื้อยน้องนำเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ